งานเข้าแล้วครับแมม เกมครับแต่ รถมาจากไทยครับหลายครับ เกมนะครับ ไปถอยกลับเราเลย ถอยกลับเราเลย โอ้โห มิดล้อเลยครับ รถไถเด้อ โอ้มิดล้อเลยครับ รถไถดึงปะรถไถอยู่ดัง มา จมเลยครับ เจอทรายครับ ไม่แรงก็อยู่ยากครับแบบนี้นะครับ มิดล้อเลย โอ้ เอาบ่เขาแล้ววะเนี่ย อ้าวติดทรายแล้วครับ อ้าวไปบ่ได้แล้ววะเนี่ย อ้าว เรียบร้อยครับ โอ้ปวดปีกไก่ออกเลยวะ ไงกรุ๊บเลย ไปถึงแน่ปึ๊บไปอีก ออกได้หรือเปล่าครับ นะคันนี้ต้องรถไถ ดันตูดครับ นะพระเอกมาช่วยครับ เดี๋ยวให้พระเอกช่วยครับ งานนี้สิริพรเต็มเกือบเลยครับ ดีนะครับที่มีรถไถอยู่บ่อครับ ป๋าคำมีขับเองครับ ไม่ว่าจะไปหรือเปล่าครับ โอ้ เดี๋ยวนะ บ่เตียงเขาจะขาด รถไถยังไม่ไปครับรถไถดันยังไม่ไปครับ โอ้
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
ช็อตเด็ด
ช็อตเด็ดบักไล่โอ้ย
<laughs> โอ้โอ้ เอาดับครับดับเดี๋ยวดับ
เอามือจับเดี๋ยวมือจับหลังคามือจับหลังคา
มันโยกไปบ่ได้เด้มันโยกไปบ่ได้ เดี๋ยวให้เฝ้า
เรียบร้อย บอกเขา บอกเขาเลยนั่นแหละอ่านเขาเรียน
เฮ้ยเสียดายดินเนอะ
เสียดายดินเหรอ
บักไรไหม
เอาสุดท้ายมูแล้วมัน
เนอะ
ใส่ขักใส่เนี่ย
โอ้ใส่มาเยอะครับ โอ้ รถไถมาซอยกับอะไรครับ
มันไม่มีหยาเนาะรถไถมันเลยย้อนนิด
โอ้โอ้ เปลี่ยนคนขับครับ โอ้โห แรงครับแรงไม่ได้จะเผาขาดแล้วเนี่ยโอ้
นี่พอเสียดาย
โอ้
นี่ล่ะเสี้ยนดินถ้ามาเจอดินไส้
ตายคอละ
เลยเป็นหนูลอกยา
คือว่าสารดินบ่ได้ต้องตาม
เออ
หนูลอกยา
ผู้วิพากษ์วิจารณ์มาขึ้นหัวเหลี่ยมเลย <laughs> เมื่อวานเดียวครับ
เอาหงไหมนะ
โอ้ทางบกกับหัวเหลี่ยมมาแล้วขึ้นหลายดวงเลยอันนี้เกิงมันนี่ไหมโอ้สะพอนหอนเลยไหมเออ ทางบน
ว่าพวกแลน
ทางบนนั่น
ดินถ้ำมาแบกดินไส้เจอดินไส้เหรอ เอาผ่านห้องเลยนะล่ะเอาผ่านห้องดีดัก ผ่านห้องดีดัก เอาละห้องเลยผ่านห้องดีดัก
อ่ะดีดตูดครับดีดตูดดีดดาครับดีดดัก เยี่ยมนะครับ โอ้ดับครับดับเอาไหม ลงไหมลงไหม
ได้รถไฟเนี่ยสองคันเหรอ
โอ้โหโหลงไหมลงไหม พอพอ ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปจอด
อ่ะ
อยากอาย
ยังไงยัง
อายตัวเขาแล้วนี่จักว่าจักเดือนเราบ่ติดจักคน
<laughs> มาละมาละ
อยากอายอยากอาย
เออเหรอโอ้โหรถแรงครับ โอ้โห ลงน้ำไหมก่อนลงน้ำไหมก่อน มันสุดแล้วเหรอมันสุดแล้ว โอ้โหแรงครับแรง ไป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 โอ้โห โอ้กองเงยเลย
เดี๋ยวดีๆนะเจ้าในนั้นหนักหวัง
โอ้ได้ตำแหน่งใหม่แล้วตอนนี้ไหม โอ้เดี๋ยวคือวันนั่นแหละพี่น้อง มาดูรถครับอยู่ในบ่อครับ เยอะซะเหลือเกินครับ คน โรบคอป หุ่นทางหุ่นซึบเลือบด้วยเนาะโอ้หลายแถว แน่ คือของเจ้าของมาครับดีของเจ้าของเดี๋ยว น่าสิริพรเลยครับ นั่นเฮ้ยเจ้าตัวสามารถถ่ายรูปมานะแล้วเบิ่งอัน เอิ้ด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 เอ้ยรุ่นไหนเนี่ย <laughs> โอ้ยมึงเฮียหน้าผากย่อยโปกๆอยู่น่ะ <laughs> โอ้ตกออกมาพี่เนี่ย เดี๋ยวอ้อมนะครับ เปลี่ยนทางใหม่เลยบ่นี่ นี่ต้องมานี่เลย มานี่ตรงมานู่น ไปมองหันมาได้ครับ เตรียมเกลือครับสิริพรครับ เออ ฮะ เออ นี่มาต้องมาพี่ รู้สึกเป็นไงครับตัวแก่ครับปวดหัวได้ไหมครับ โอ้สงสัยเสียดอกขันแงวก็วะ
โอ้คงมีปัญญาหรอกครับ
เดี๋ยวครับ ฮะ จากว่า ไทยรูปไปผู้สาวเบิ่งตะไรวะเนี่ย <laughs>
ได้หลายเรื่องหักไว้แล้วมันต้องปัจจัยม่วงดีตัวติดเลย
ไปไงเขาไปแม่ ไอ้บุญ ไปบุญไปแม่ที่เจ้า ที่นี่ที่โรบคอปครับ
เราหอยตัวข้าว
โอ้แรงครับแรงครับ โอ้ไปได้บ่ไปได้บ่ โอ้โอ้โอ้ทรายครับทรายครับ สบายสบายครับแน่แน่แม่บูไปว่า สบายครับ นี่ดูโรบคอปครับนี่ นี่โรบคอปอ่ะ เป็นไหนโรบคอปอ่ะ มันมีติดครับ น่เนี่ยโรบคอปมันมีติดครับว่าดีครับมันมีติดครับ
ดู
มันมีติดกันเนี่ย
รูปอีกนะรูปหนีอีกนะรูปอีกนะ
<laughs>
รูปอีกนะ
ไปแล้ว เท่าแก่ครับเองครับไม่ค่อยได้ใบกันครับนะครับ เท่าแก่ไม่รู้ว่าจะเป็นกองดีหรือเป็นยังเด้ ไม่ได้ใบเท่าแก่เด้ ครับคอยอะไร เขาที่หลังเขาที่หลังเจ้า เออครับนิ่มนะวะ อ้าวอ้าว คนขับไปโค้ไปใช่หรอไป หิวน้ำ โอ้คนขับไปโค้ไปลงจากรถเลย เดี๋ยวจะเลยครับก็กลับมาแล้วครับ กลับมาหมดแล้วผมยังไม่ออกเลยครับ แดงเจริญทรัพย์มาแล้ว น่าหอยไหมอ่ะ โอ้โหแรงครับแรงครับ โอ้โห เนี่ย มาแห้งหรือวะน่ะ เยอะครับรถในบ่อครับนี่ของกันในเรื่อยเลย ไม่รู้ว่ามาจากไหนครับ2 4 6 8 10 11ออกไปแล้วไม่นับครับ11คันครับ ออกไปแล้วไม่นับดิ รถอยู่ในบ่อนี่ เดี๋ยวนี้11คันแล้วเนี่ย แอร์เย็นมั้ย แอร์เย็นมั้ยเนี่ย <laughs> แอร์หนาว ไปลงใส่ไป
ตักบ่ได้เงินไปล้าน
ไปลงใส่เนี่ย น้องเบียงเราไป โอ้ฮอน ไปเราดูคลิปหน้าครับฝากติดตามและคอมเมนต์เข้ามาครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับฝากขับกด subscribe ครับสวัสดีครับ